เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับผมให้ เอฟ ซี ชมวัตถุมงคลที่รู้จักกันนะครับอย่างแพร่หลายและเป็นที่เคารพศรัทธามากๆนะครับอีกหนึ่งรายการนะครับนั่นคือพระยันต์ทรัพย์เพิ่มพูนมั่งมีศรีสุขเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครนะครับ ผมให้ เอฟ ซี ชมรายละเอียดนะครับของผ้ายันต์ผืนนี้นะครับซึ่งตรงส่วนบนตรงกลางประทับนะครับองค์พระพุทธรูปนะครับพระพุทธมหาสุวรรณปฏิมากรหรือที่คนทั่วไปรู้จักกันดีในนามหลวงพ่อทองคำประจำวัดไตรมิตรนะครับและก็มีรายละเอียดนะครับยันสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอีกหลายแผ่นยันนะครับแล้วก็มีอักขระยันกระจายอยู่ทั่วไปเลยตรงกลางประทับยันนะครับที่มีลายอักขระยันมากๆแล้วก็มีตราของนกวายุภักษ์ซึ่งเป็นตราประจำธนาคารกรุงไทยนะครับซึ่งธนาคารกรุงไทยจัดสร้างถวายนะครับด้านล่างมีนะครับ พระนะครับ นารายณ์ทรงครุฑนะครับประทับราหูนะครับพระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหู นะครับแล้วก็ มีเทวดาอยู่ด้านข้างนะครับด้านล่างนะครับทั้งสอง นะครับเป็นเทวดาทรงราชรถนะครับจารึกข้อความทรัพย์เพิ่มพูนมั่งมีสีสุขมีลายเซ็นของเจ้าคุณธงชัยนะครับแล้วก็มี เป็นพระสังฆจายประทับอยู่ตรงด้านขวานะครับ ในรายละเอียดของยันมีตามที่ เอฟ ซี เห็นนะครับเป็นยันสีฟ้าสวยมากๆสุดยอดของยันนะครับ ทรัพย์เพิ่มพูน มั่งมีสีสุขนะครับเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรวิทยารามกรุงเทพมหานครนะครับ คมชัดนะครับในรายละเอียดและก็ เข้มขลังมากๆนะครับขอบคุณครับ